โย่ยครับนะครับ โย่ยหรือว่า ใส่อั่วเลือดนะครับ โอ้โห โอ้ ฮ้อนๆพี่น้องเอ๋ยนะครับ โย่ยหรือว่าใส่อั่วเลือดนะครับ เป็นอาหารเวียดนามพี่น้อง พอดี พี่สาวเพิ่นส่งมาให้จากนครพนมจากบ้านเฮาพุ่นละครับ บางคนบ่เคยกินก็อาจสิว่าโอ้มันเป็นตาย้านแท้ว่าสิว่า แต่บางคนที่เคยกินก็สิฮู้ว่ามันแซ่บนะครับ ผมมักกินครับผม เวลาผมกลับบ้านเวลาไปนครพนมแต่ละเทื่อนี่ ผมต้องกินตลอด หอม แซ่บ หอมเครื่องเทศพี่น้อง นอกจากสิมีย่อยแล้วที่จริงมันต้องมีน้ำจิ้มหรือว่าแจ่วส้มแล้วแต่ผมมักครับแต่ว่ามื้อนี้ผมมีน้ำพริกข่า โอ้ยข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง หากันหนึ่งแล้วข้าวเหนียวไปครับควันตรวจๆอยู่พี่น้องเอ๋ย โอ้ย โอ้ยฮ้อนฮ้อน ข้าวมันฮ้อนโพด โย่ยนี่ มันเป็นอาหารเวียดนามครับนะครับ แถวนครพนมบ้านผมสิมีขายหลาย ผมก็มีเจ้าประจำผมตลอดเวลาผมกลับบ้านผมต้องกินครับ สิหากินง่ายกับแถวอุดรแถวหนองคายกับสิมีครับผมหรือว่าทางมุกดาหาร นะฮะ ทางอุดรหนองคายมุกดาหารนครพนมนะครับ สิหลายพี่น้องเอ๋ย โย่ยนี่ก็คือใส่อั่วเลือด นะครับ เลือดที่ผสม เครื่องเทศสมุนไพรต่างๆแล้วก็เอาไปเฮ็ดให้มันสุก กินกับน้ำพริกข่าเข้ากันครับ ใบโหระพา หอม อันนี้ผักกาดหิน ผักก็สดๆพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่พอดีไปล้างรถ ก็เลยแวะตลาด โอ้โหแซ่บครับ ซื้อผักมาโอ้ยแซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้องเอ๋ย ตัวที่เป็นไส้อ่อนเนี่ยก็แซ่บ โย่ย หรือว่าใส้อั่วเลือด มันก็จะเหมือนลักษณะไส้กรอกใส้อั่วทั่วไปนะครับแต่ว่าอันนี้ไส้เลือดเห็ด เป็นเลือดผสมพวก เนื้อหมูพวกเครื่องในนะครับแล้วก็มีเครื่องเทศมันจะมีความหอมพี่น้องบ่คาวครับมีความหอมหอมกลิ่นเครื่องเทศต่างๆอันนี้มันสุกแล้วพอมากินกับน้ำพริกข่าแห้งเข้ากันครับ ถ้าบางคนอยากลองนะครับถ้ามีโอกาสไปทางอีสานไปทางนครพนมหนองคายอุดร มุกดาหาร ก็สิหากินได้ง่ายครับ มันคล้ายๆเป็นอาหารประจำถิ่น พี่น้องคนเวียดนามเพิ่นอยู่ในพื้นที่นั้นเพิ่นก็เฮ็ดขาย นะครับ ผมกินมาแต่น้อย นะ บางคนก็มองว่ามันเป็นตาย้านมันบ่น่ากิน บ่มีหยังบ่น่ากินครับเพราะว่าทุกอย่างมันสุกมาแล้วสะอาด มื้อนี้ผักทุกอย่างก็เข้ากัน ไม่ว่าจะเป็นโหระพาผักกาดหิน ผักชีลาวนะ ผักสลัด มันเข้ากันกับน้ำพริกข่า เข้ากันกับไส้โย่ย เข้ากันกับโย่ยกับไส้เลือด ว่าไปว่ามา งงเจ้าของพี่น้องเลย พี่เพิ่นทักมา เอาโย่ยบ่ซั่น ผมเป็นคนมักกินอยู่แล้วเนาะก็บ่ปฏิเสธครับ เพิ่นก็เลยส่งรถ แบบแช่เย็นมาให้ นะครับ พอมาถึงเขาก็มาอุ่น มาต้มจักหน่อยหนึ่ง นะ เพื่อให้มันร้อนมันสิได้แซ่บ เวลาผมกลับบ้าน นครพนมผมมักซื้อมา เอามากับแก้ม แน่กับข้าวนำ แล้วแต่ผู้มักครับของแซ่บกินกับหยังก็ได้ นะครับเอ้า น้ำพริกข่ามันเข้าดีไหม หอมข่า บางคนเพิ่นก็สิว่าเนาะมันแซ่บอีหลีบ่เพิ่นว่า ก็จักอีหลีบ่อีหลีครับ ของแซ่บเนี่ย มันอยู่ที่คนมัก เนาะครับ เพราะว่าของพวกนี้ผมก็กินมาแต่น้อย มันก็เลยเข้าใจในรสชาติมัน อยากฮู้ต้องลองเบิ่งครับนะ ลองแล้วอาจสิมักก็ได้ หรือว่าลองแล้วอาจสิบ่มักก็ได้ ถึงบอกว่า ของกินแซ่บมันอยู่ที่คนมัก กินเพื่อคือเก่าครับพี่น้องนะ ง่ายๆแซ่บๆมื้อนี้ โย่ยหรือว่าใส่เลือดแล้วก็น้ำพริกข่า แค่นี้ครับ จบ แซ่บอิ่ม นะ บ่อิ่มกับบ่ฮู้จักแนวสิเว้าแหละครับ อร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้ครับ แซ่บพี่น้องเอ๋ย